ทีนี้ฮะอย่างที่บอกไปคือที่คุณทักษิณพูดว่ามีพาณิชย์คลัง
อ่า
นะเกษตรมันมีเกษตรอยู่กระทรวงเดียวที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ดู
อืม
คือมันเป็นกระทรวงที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจหมดเลย
ครับ
หลายๆคนก็บอกว่าโหคุณทักษิณพูดเรื่องมท.แล้วพูดเรื่องเกษตรเกษตรอยู่กับกล้าธรรมวันนี้ก็เลยไปถามร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับปรากฏว่าวันนี้คุณธรรมนัสประกาศกร้าวเลยนะครับว่าไม่มีใครแตะพรรคกล้าธรรมในประเด็นนี้ลองไปฟังดูนะครับเมื่อนะฮะช่วงไปที่ท่านนายกก่อนก็แล้วกันนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมาครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่อาคารรัฐสภาเข้าร่วมการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 นะครับก่อนเข้าประชุมนักข่าวพยายามสอบถามท่านนายกประเด็นที่คุณทักษิณเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะดึงนะเหมือนกับอยากจะดึงมหาดไทยกลับมาเพราะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยทำงานไม่เต็มที่คงต้องให้เพื่อไทยเข้าไปทำบ้างนายกไม่ได้หยุดให้สัมภาษณ์ครับแต่หันมาตอบ ว่าวันนี้ยุ่งมาก ยังไม่ได้ฟังเลยไม่ทราบเลยจริงๆงานเยอะมากเลยวันนี้ขอไปฟังก่อน
อืม
แล้วก็เดินไปยังห้องประชุมทันทีไปดูบรรยากาศช่วงนี้ฮะ
จะไม่ทำให้ยิ่งพรรคร่วมยิ่งระส่ำแล้วค่ะท่าน ถ้าเกิดว่าคุณให้ อะไรนะ ตัวเองมันจะเดินไม่ได้มันจะร่วง
อะไรนะคะ เรื่องของการดึงกระทรวงมหาดไทยกลับ
ทำไมนักข่าวมาถึงตรงนี้
ใครสัมภาษณ์นะ
คุณทักษิณค่ะ พี่เดือนมาพี่เดือน พี่หนุ่ยเลย
นี่ครับอันนี้คือขาขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
ท่านนายกพูดอย่างนี้หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตนะ
เออ
เอ๊ะจริงๆคนที่บอกว่า ส่งสัญญาณเรื่องอยากเอากระทรวงคือมันควรจะเป็นนายกพูด
อืม แต่นายกบอกเฮ้ยพ่อพูดเหมือนไม่รู้ว่าคุณพ่อพูดอ่ะ
อันนี้มันเหมือนคล้ายๆว่า สัญญาณมันเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่มาจากนายกและนายกต้องมานั่งตอบคำถามแบบนี้
อืม
ทีนี้ครับเรามาดูขาออกจากสภากันบ้างครับ หลังจากออกจากห้องประชุมผู้สื่อข่าวก็ถามอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะคุณทักษิณเขาพูดบอกว่าจะเอากระทรวงมหาดไทยมาให้เพื่อไทยดูเองเนี่ย นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังไม่มีอะไร
อืม
ผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่าตอนนี้ถูกมองว่าคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยไปแล้วหรือเปล่าออกมาให้สัมภาษณ์ขนาดนี้
อ๋อ อ๋อ
นายกยืนยันว่าไม่ได้ครอบงำส่วนจะปรับครม.หลังพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 69 หรือไม่ นายกรัฐมนตรีปัดตอบครับ บอกแค่ว่านะเพียงว่าให้สัมภาษณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้สื่อข่าวจึงถามต่ออีกว่าบรรยากาศเหมือนจะดีๆแบบนี้จะกลายเป็นว่าทำให้ระส่ำไหม
อืม
ท่านก็บอกว่าบรรยากาศตอนนี้ยังดีอยู่เอาลองไปดูอีกช่วงหนึ่งฮะ
ท่านนายกคะตอนนี้ถูกมองว่าท่านทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยไปแล้วค่ะ เรื่องพูดถึงกระทรวงอะค่ะ ตอนนี้การ
ขยับมา เร็วเร็วเร็ว
จะมีการปรับครม.ไหมคะ หลังงบผ่านเนี่ยค่ะท่านนายก ให้สัมภาษณ์รัฐมนตรีวัฒนธรรมหรอ คะ
บรรยากาศเหมือนจะดีๆ แต่ว่าแบบนี้จะกลายเป็นทำให้มันระส่ำไปไหมคะท่านขา
ก็บรรยากาศดีอยู่ค่ะ ตอนนี้ปัญหาเรื่องครอบงำก็กลับมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ท่านทักษิณพูดในลักษณะนี้ค่ะ ท่านนายก
โอ
นี่นายกเลี่ยงต่อหมดเลย
้ อา
ก็ลองคิดดูเอาเองแล้วกันว่าคุณทักษิณพูดขนาดนี้เนี่ยบรรยากาศจะระส่ำไม่ระส่ำ
ครับ
ผู้สื่อข่าวถามย้ำเรื่องกระทรวงมหาดไทยที่จะให้พรรคเพื่อไทยกลับมาดูแลพร้อมถามเรื่องปัญหาชายแดนนายกก็ไม่ตอบนะครับแล้วก็ขึ้นรถกลับไปทันที ทีนี้อย่างที่บอกครับมาดูร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากันบ้างนะครับ วันนี้นักข่าวก็ไปถามเพราะ นอกจากพูดเรื่องมหาดไทยแล้วคุณทักษิณยังพูดเรื่องของเกษตรด้วย คุณธรรมนัสตอบชัดเลยฮะมหาดไทยไม่ทราบแต่เกษตรต้องกล้าทำ
โอ้
โอ้ฉะฉานขนาดนี้
เออ
นักข่าวถามต่อว่าคุณทักษิณเขาย้ำนะว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเหมาะที่จะให้เพื่อไทยได้ทำเหมือนกันคุณธรรมนัสยิ้มแล้วก็บอกว่าเหรอครับ ก็แล้วแต่แต่ต้องกล้าทำสิ ส่วนที่ว่ามีสัญญาณปรับครม.ไหมยืนยันว่าไม่มีและย้ำว่าเป็นอำนาจของนายกตรงคงพูดไม่ได้
มหาดไทยไม่ทราบนะ แต่เกษตรต้องกล้าทำดิ
จริงๆมีได้มีสัญญาณมามั่งหรือยังคะ
ไม่มีครับ มันจะปรับกันแล้วเหรอ
มองว่า ระวังค่ะ
สัญญาณอะไรระวังระวังสะดุด
มองว่าถ้าหลังจากงบประมาณแล้วการปรับมองว่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะเหมาะสมนะคะ ในเวลาที่เหลืออยู่
ไม่ทราบแบบเรื่องการปรับครม.เป็นหน้าที่ของท่านนายกเป็นอำนาจของท่าน
ค่ะ
ท่านครับเห็นท่านทักษิณก็บอก
เราไปพูดไม่ได้อะ
เห็นท่านทักษิณก็บอกว่ากระทรวงเกษตรก็เหมาะที่จะให้พรรคเพื่อไทยได้ทำนะครับท่าน ที่ไปออกเนชั่นเมื่อเช้านี้
แล้วครับ อ๋อแล้วแต่ มันต้องกล้าทำเลย
เนี่ยฮะต้องกล้าทำแล้วบอกเลยนะอย่าไปกังวลเรื่องพวกนี้ไม่มีใครมาแตะกล้าทำหรอก
อืม
นี่คุณธรรมนัสพูดขนาดนี้ ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าที่ผ่านมาช่วงที่ตนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตนทำดีที่สุด ช่วงเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ได้ดูเรื่องที่ดินทำกินให้เกษตรกร
อืม
อันนี้สมัยรัฐบาลชุดก่อน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตร นะครับอย่าไปกังวลนะไม่มีใครกล้ามาแตะกล้าทำหรอกนี่
อืม
แต่หลายๆคนก็แซวว่าเอ๊ะก็มันก็ไม่น่าจะโดนอยู่แล้วเพราะกล้าทำเขาบางคนเปรียบเสมือนเป็นพรรคพี่พรรคน้องกับเพื่อไทย
อา
บางคนก็ถึงขั้นบอกว่านี่พรรคสาขาอะไรก็ว่ากันไปแต่ความเอาเป็นว่าความสัมพันธ์ดี
ครับ ครับ
ดีเยี่ยม
เยี่ยมนะ
ก็คงไม่ได้มาแตะกล้าทำในส่วนนี้